ยินดีต้อนรับสู่ Biology is Easy Podcast สำหรับการเรียนรู้ทางชีววิทยา ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินกว่า การเรียนรู้ของเราทุกคน จากการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ที่กล่าวถึงไปเมื่อตอนที่แล้ว ยังมีการแบ่งเซลล์อีกแบบหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นกัน นั่นก็คือการแบ่งเซลล์แบบ Meiosis การแบ่งเซลล์แบบ Meiosis นี้ แม้จะมิได้เป็นส่วนหนึ่งในวงชีวิตของเซลล์ แต่กลับเป็นจุดแบ่งที่สำคัญในวงชีวิตทั้งหมดของพืช ถ้าเราจำได้ วงชีวิตของพืชนั้นเป็นวงชีวิตแบบสลับ มีการแบ่งเป็นระยะสปอโรไฟต์กับแกมีโทไฟต์อย่างชัดเจน จุดแบ่งระหว่างสปอโรไฟต์กับแกมีโทไฟต์ในวงชีวิตของพืชนั้น มีจุดแบ่งที่สำคัญอยู่2จุด จุดที่ 1 คือการปฏิสนธิ ซึ่งทำให้เปลี่ยนจากระยะแกมีโทไฟต์เข้าสู่ระยะสปอโรไฟต์เพราะสเปิร์ม 1N ไข่ 1N รวมกันแล้วได้เป็นไซโกต 2N อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดแบ่งสำคัญในวงชีวิตของพืช ก็คือการแบ่งเซลล์แบบ Meiosis นี้เอง การแบ่งเซลล์แบบ Meiosis เป็นการสร้างสปอร์ อาจจะเป็นโฮโมสปอร์ในพืชชั้นต่ำ หรือเป็นไมโครสปอร์กับ เมกะสปอร์ในพืชที่มีวิวัฒนาการสูงขึ้น ซึ่งสร้างเฮเทโรสปอร์ การแบ่งเซลล์แบบ Meiosis นี้ ความสำคัญของเขาคือ กระบวนการแบ่งเซลล์แบบ Meiosis ทำให้เกิดการลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่ง ทำให้จากต้นสปอโรไฟต์ที่มี 2N ได้เป็น โฮโมสปอร์ ไมโครสปอร์ หรือเมกะสปอร์ที่มีจำนวนโครโมโซมเพียง N เดียว และ สปอร์เหล่านี้นั่นเองที่จะไปพัฒนาเป็นต้นแกมีโทไฟต์ที่มีโครโมโซมเพียง N เดียวต่อไป ดังนั้นการแบ่งเซลล์แบบ Meiosis จึงมีความสำคัญในการสืบทอดและดำรงเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต เพราะเกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ในสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ส่วนในพืชแม้จะไปเกี่ยวข้องกับการสร้างสปอร์ แต่สปอร์นั้นจะไปงอกเป็นแกมีโทไฟต์ซึ่งจะเป็นต้นที่จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ต่อไปนั่นเอง การแบ่งเซลล์แบบ Meiosis ไม่ใช่ส่วนหนึ่งในวงชีวิตของเซลล์ แสดงว่าการแบ่งเซลล์แบบ Meiosis นั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับเซลล์ทุกเซลล์ เฉพาะเซลล์ที่จะพัฒนาไปเป็นเซลล์สืบพันธุ์เท่านั้น ที่จะมีการแบ่งเซลล์แบบ Meiosis และการแบ่งเซลล์แบบ Meiosis ก็ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดช่วงชีวิตของเซลล์นั้นๆ การแบ่งเซลล์แบบ Meiosis จริงๆแล้ว ทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งตัว การแบ่งเซลล์แบบ Meiosis จะเกิดขึ้นในระยะที่ สิ่งมีชีวิตนั้นเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ พร้อมที่จะสืบพันธุ์เท่านั้น ในช่วงที่เป็นทารก หรือยังเป็นตัวอ่อนหรือเป็น สิ่งมีชีวิตในวัยชรา สิ่งเหล่านี้กระบวนการแบ่งเซลล์แบบ Meiosis สำหรับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ไม่ได้เกิดขึ้น หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การแบ่งเซลล์แบบ Meiosis นั้นเกิดขึ้นเฉพาะกับเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ และเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ที่สามารถสืบพันธุ์ได้เท่านั้น ต่างจากการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ที่เกิดขึ้นได้กับเซลล์ทุกเซลล์ เพราะเป็นหนึ่งในวงชีวิตของเซลล์ แม้ว่าจะมีบางเซลล์ที่หลุดออกจากวงชีวิตไป ไม่เกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสอีก ก็เพราะว่าเซลล์นั้นพัฒนาเป็นเนื้อเยื่อถาวร ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีการแบ่งเซลล์อีกเลยเท่านั้น และไม่ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะอยู่ในระยะใด จะเป็นตัวอ่อนตัวแก่ตัวเต็มวัยหรือวัยชรา ก็ยังคงเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ขึ้นภายในร่างกายได้เสมอ การแบ่งเซลล์แบบ Meiosis นั้น จะเกิดขึ้นหลังจากที่ ผ่านระยะซินธีซิสหรือระยะ S มาก่อน เพราะฉะนั้น จากเซลล์เริ่มต้นที่เป็น 2N เพื่อจะเริ่มการแบ่งนิวเคลียสแบบ Meiosis ภายในนิวเคลียสนั้นจะมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมดเป็น 4N อยู่ก่อนแล้ว เพราะจะต้องผ่านระยะ S คือการจำลองตัวเองของ DNA จาก 4N Meiosis จะมีการแบ่งเซลล์ 2 ครั้ง เรียกว่า Meiosis 1 และ Meiosis 2 Meiosis 1 และ Meiosis 2 นั้นมีวัตถุประสงค์ต่างกัน Meiosis 1 วัตถุประสงค์สำคัญคือการแยกโฮโมโลกัสโครโมโซมออกจากกัน โฮโมโลกัสโครโมโซมก็คือโครโมโซมที่มีลำดับชุดของยีนเหมือนกัน ตัวหนึ่งมาจากพ่อ ตัวหนึ่งมาจากแม่ มารวมกันเมื่อเกิดการปฏิสนธิของสิ่งมีชีวิตนั้น แล้วก็คงอยู่ร่วมกันมาภายในเซลล์ เรียกว่าเป็นโฮโมโลกัส ความเป็นโฮโมโลกัสไม่ได้หมายความว่า จะต้องมีลำดับเบสเหมือนกันทุกประการ แต่หมายความว่ามีลำดับชุดของยีนเหมือนกัน เช่น ถ้ามียีนเกี่ยวกับสีดอกจำนวนกลีบดอก ก็จะอยู่บนโครโมโซม อันเดียวกัน เพียงแต่ว่าอันที่มาจากพ่ออาจจะกำหนดสีดอกเป็นสีหนึ่ง อันที่มาจากแม่อาจจะกำหนดสีดอกเป็นสีหนึ่ง และเมื่อเข้าคู่กันแสดงผลออกมาเป็นสีใดสีหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการข่มกันของยีน แบบนั้นก็ได้ ส่วน Meiosis 2 นั้น วัตถุประสงค์สำคัญของ Meiosis 2 คือการแยกซิสเตอร์โครมาติดออกจากกัน ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Meiosis 2 จริงๆแล้ว ใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในไมโทซิส เพียงแต่ว่าการแยกซิสเตอร์โครมาติดใน Meiosis 2 กับไมโทซิส ต่างกันเพียงแค่ว่าในไมโทซิสนั้นยังมีคู่โฮโมโลกัสโครโมโซมอยู่ แต่ใน Meiosis 2 นั้น โครโมโซมที่ถูกดึงซิสเตอร์โครมาติดออกนั้น เขาไม่มีคู่โฮโมโลกัสอยู่แล้ว แล้วระหว่าง Meiosis 1 กับ Meiosis 2 Meiosis ขั้นตอนไหนที่ทำให้จำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง การลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งคือการแยกโฮโมโลกัสออกจากกัน การแยกซิสเตอร์โครมาติดนั้นไม่มีผล เพราะซิสเตอร์โครมาติดเบิ้ลขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา จากการจำลองตัวเองเพิ่มของ DNA ก่อนเข้าสู่การแบ่งเซลล์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่พบในไมโทซิสเช่นกัน ไมโทซิสไม่ลดจำนวนโครโมโซม แต่ Meiosis ลด Meiosis มีอะไรที่ต่างจากไมโทซิสก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Meiosis 1 การแยกโฮโมโลกัสโครโมโซมนั่นเอง ดังนั้นการแยกโฮโมโลกัสโครโมโซม หรือการแยกคู่ของแท่งโครโมโซมที่มาจากพ่อและแม่ออกจากกันใน Meiosis 1 นั่นคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้การแบ่งเซลล์แบบ Meiosis สิ้นสุดลง โดยมีการลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่ง ทีนี้เรามารู้จักระยะย่อยๆ ของการแบ่งนิวเคลียสแบบ Meiosis กัน เริ่มจาก Meiosis 1 ก่อน Meiosis 1 นั้นก็มีการแบ่งย่อยเป็น 4 ขั้น คล้ายๆกับของไมโทซิส คือมีโปรเฟส เมทาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟส คำจำกัดความของแต่ละระยะก็เช่นเดียวกัน คือโปรเฟสเป็นการเตรียมตัว เมตาเฟสเป็นระยะที่มีการเรียงโครโมโซมตรงกลาง แอนาเฟสแยกออกจากกัน เทโลเฟสก็คือสิ้นสุดการแบ่งนิวเคลียสแล้วก็สร้างนิวเคลียสใหม่ ทีนี้เนื่องจาก Meiosis แบ่งเป็น 2 ระยะ ระยะที่เกิดขึ้นใน Meiosis 1 ก็จะเรียกโดยมีคำว่า one ต่อท้าย ทีนี้จุดที่สำคัญมีอะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Meiosis นั้นอยู่ที่ Meiosis 1 ระยะแรกที่สำคัญก็คือระยะโปรเฟส 1 ระยะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในระหว่างที่มีการขดม้วนตัวของ DNA เข้ามาเป็นแท่งโครโมโซมนั้น ก็จะเริ่มมีการเข้าคู่ของโฮโมโลกัสโครโมโซมที่เป็นคู่กันแล้วทำให้โครโมโซมแต่ละคู่ซึ่งมี4โครมาติดนั้นมาอยู่ใกล้กัน 4 โครมาติดนั้นก็คือของพ่อมี2โครมาติด ของแม่มี2โครมาติด แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกัน ระหว่าง non-sister chromatid ซึ่งเรียกว่าเกิด crossing over ซึ่งทำให้เกิดการกลายพันธุ์ขึ้น การกลายพันธุ์เล็กน้อยที่เกิดขึ้นจาก crossing over นี้ เป็นประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต เพราะทำให้เกิดวิวัฒนาการ เกิดการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี ส่วนระยะเมทาเฟส 1 โครโมโซมที่เป็นโฮโมโลกัสนั้นก็จะมาเรียงกันตรงกลางเซลล์ มีเส้นใย spindle fiber มาจับเช่นกัน จากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะแอนาเฟส ระยะแอนาเฟสนี้ไม่ได้ดึงซิสเตอร์โครมาติดออกจากกัน แต่การจับกันของเส้นใยสปินเดิลที่ไคนีโตคอร์นั้น จะดึงคู่โฮโมโลกัสออกจากกัน สุดท้ายโฮโมโลกัสโครโมโซมที่ถูกแยกไปแต่ละขั้วของเซลล์ โดยที่แต่ละอันนั้นหนึ่งแท่งยังคงมี2โครมาทิด คือซิสเตอร์โครมาติดยังอยู่ด้วยกัน ก็จะมีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นใหม่ อาจจะมีการแบ่งไซโทพลาซึมในกรณีที่เป็นเซลล์สัตว์ หรือมีการสร้าง cell plate ในกรณีที่เป็นเซลล์พืช โดยตอนนี้ถือว่านิวเคลียสเกิดใหม่ ที่อยู่แต่ละขั้วของเซลล์ขณะนี้ กลายเป็นแฮพลอยด์หรือมีโครโมโซมเพียงชุดเดียวแล้ว จากนั้นการแบ่งนิวเคลียสยังไม่สิ้นสุด ยังเข้าสู่ระยะต่อไปก็คือระยะ Meiosis 2 หรือ Meiosis 2 Meiosis 2 นั้นก็จะแบ่งย่อยเป็น 4 ระยะเช่นกัน คือโปรเฟส เมทาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟส โดยระยะโปรเฟส 2 เป็นระยะที่สร้างเส้นใยสปินเดิลขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะเตรียมดึงซิสเตอร์โครมาติดออกจากกัน ระยะเมทาเฟส 2 โครโมโซมที่เป็นเฮปลอยด์ในแต่ละขั้วก็จะเรียงที่กึ่งกลางของเซลล์ พอเข้าแอนาเฟส 2 ก็จะดึงซิสเตอร์โครมาติดออกจากกัน ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายกับในไมโทซิส และสุดท้ายจบที่เทโลเฟส 2 มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียส แล้วก็แบ่งไซโทพลาซึมตามมา สุดท้ายก็จะได้เซลล์ลูก 4 เซลล์ แต่ละเซลล์ก็จะมีจำนวนโครโมโซมเพียง N เดียว หรือชุดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่า อะไรที่ทำให้การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและ Meiosis ต่างกัน ความแตกต่างกันของการแบ่งเซลล์ทั้งสองแบบนี้ ที่สำคัญจะอยู่ที่ระยะโปรเฟส 1 โปรเฟส 1 ของ Meiosis จะเป็นระยะที่มีการเกิด crossing over เริ่มมีการเข้าคู่กันของโฮโมโลกัสโครโมโซม ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่มีในไมโทซิส การเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้ Meiosis ยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลทางพันธุกรรมบนโครโมโซมบ้างเล็กน้อย โดยการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนระหว่าง non-sister chromatid ระหว่างกัน และทำให้เกิดการกลายพันธุ์ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พบได้ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศโดยทั่วไปในสิ่งมีชีวิต จุดที่ 2 ที่ทำให้ต่างกันก็คือระยะแอนาเฟส 1 ระยะนี้เป็นระยะที่มีการแยก แต่เป็นการแยกที่ ไม่ได้แยกซิสเตอร์โครมาติดเหมือนในแอนาเฟส ของไมโทซิส และแอนาเฟส 2 ของ Meiosis เอง การแยกในแอนาเฟส 1 นั้นเป็นการแยกที่แยกคู่โฮโมโลกัสโครโมโซมออกจากกัน และเป็นจุดสำคัญที่ทำให้จำนวน โครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง ในปกติแล้วความผิดปกติในการแบ่งเซลล์หรือการแบ่งนิวเคลียสนั้นเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะความผิดปกติที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ความล้มเหลวในการแยกโครโมโซมออกจากกัน ซึ่งทำให้ทั้งสองฝั่งนั้นได้จำนวนโครโมโซมที่ผิดปกติ นั่นคือฝั่งหนึ่งขาดฝั่งหนึ่งเกิน และความผิดปกตินี้ก็เกิดขึ้นได้ทั้งใน การแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิสและ Meiosis เพียงว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแบ่งเซลล์ทั้งสองแบบนั้นต่างกัน ความผิดปกติจากการแบ่งเซลล์แบบ Meiosis จะไม่เกิดขึ้นกับตัวพ่อตัวแม่ ก็คือไม่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ แต่ความผิดปกตินั้นจะไปเกิดกับเอมบริโอที่ได้จากการปฏิสนธิ ของเซลล์สืบพันธุ์ที่ผิดปกตินั้น ในขณะที่ถ้าความผิดปกติ เกิดขึ้นกับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ผลกระทบก็จะเกิดขึ้นกับตัวสิ่งมีชีวิตที่เกิดความผิดปกติเอง เพราะว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั้นเป็นการแบ่งเซลล์ของเซลล์ร่างกาย นอกจากนั้นความผิดปกติของลูกผสมที่เกิดขึ้นจากการปฏิสนธิ ของเซลล์สืบพันธุ์ที่ผิดปกตินั้น ในสิ่งมีชีวิตต่างกันก็เกิดผลกระทบไม่เท่ากัน อย่างในพืชนั้นพืชจะมีระบบ ทางพันธุกรรมของเขาที่รองรับ ความผิดพลาดของจำนวนโครโมโซมได้มากกว่า พืชสามารถรองรับการเพิ่มจำนวนของโครโมโซมได้ นั่นคือพืชสามารถมีจำนวนโครโมโซมมากกว่า 2 ชุด แล้วก็สามารถดำรงชีวิตเป็นปกติอยู่ได้ หรือ ถ้ามีจำนวนโครโมโซมที่เกินไปไม่ครบชุด พืชก็ยังคงสามารถเก็บโครโมโซมชิ้นนั้นเอาไว้ได้ โดยที่ไม่ทำให้เกิดความผิดปกติกับตัวพืชมากนัก เราจึงพบเห็นพืชที่มีจำนวนโครโมโซม มากกว่า 2 ชุด รอดชีวิตได้อยู่ในธรรมชาติมากมาย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือกล้วยที่เรารับประทานเป็นอาหารหลักๆ ที่ไม่ใช่กล้วยป่า อย่างเช่นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม กล้วยเหล่านี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีจำนวนโครโมโซม 2 ชุดเหมือนกล้วยป่า แต่เขาจะมีโครโมโซมเป็น 3 ชุด กล้วยบางชนิด มีจำนวนโครโมโซมถึง 4 ชุดอยู่ในต้นเดียวกัน แต่กล้วยเหล่านี้ก็สามารถเจริญเติบโต แล้วก็ออกผลได้ปกติ เพียงแต่สิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนโครโมโซม 3 ชุด มักจะเป็นหมันทำให้กล้วยที่มีโครโมโซม 3 ชุดก็เลยเป็นกล้วยที่ไม่มีเม็ดโดยธรรมชาตินั่นเอง ถ้าเป็นในสัตว์ ระบบทางพันธุกรรมต่างๆของสัตว์นั้นไม่รองรับการมีจำนวนโครโมโซมมากกว่า 2 ชุด ดังนั้นเอมบริโอที่ได้จากการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์ที่มีความผิดปกติ ถ้ามีจำนวนโครโมโซมขาดหรือเกินทั้งชุด ส่วนใหญ่แล้วจะไม่สามารถพัฒนาจนรอดชีวิตเป็นทารกได้ แต่ถ้าจำนวนโครโมโซมขาดไปเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งของโครโมโซม หรือจำนวนโครโมโซมเกินมาเล็กน้อย ก็อาจจะพอรอดชีวิตได้ แต่สิ่งมีชีวิตนั้นก็จะมีลักษณะอาการของโรคทางพันธุกรรมและมักจะเป็นหมัน โปรดติดตามพอดแคสต์ชุด Biology is Easy ได้ในตอนต่อไป